หมือนอยู่ในยานอะแล้วมันก็จะมีเอเลี่ยนโหัววานเราทำเค้กกันเลยได้ไหมอ่ะเคยมีคนทำเค้กเละไหมคะที่ขอแบบสปอยเค้กนี่ฟันขนดกขนดกมีฟันดกขนดกฟูแล้วทำมีฐานนี่คือใช่เลยเหมือนแผมนปะ สวัสดีค่ะแพมค่ะอะหวงนะคะวันนี้เรามาทำอะไรวันนี้เรามาทำสิ่ีเราชองมากคือการไปเจอหลังจากที่เราได้ไปทำดอกไม้ได้ทำอะไรซ้อมมาแล้ววันนี้เราจะเป็นตัวเองวันนี้เราจะเป็นตัวเองสุดๆเลยว่าเราอยู่ไปเจอที่เอาไปเอาไปเราอยู่กันที่ Galaxy World Thailand นะคะเย้ไปเล่นกันเลยได้ไหม ไปไปเลย let's go โอเคมาเราจะเล่นเกมไหนกันดีเล่นเกมแรกเลยที่อยู่ใกล้ที่สุดชื่อเกมว่าคุกกี้มอนสเตอร์โอเคเรามาไปเล่นกันแต่ว่าพี่ๆเราจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวห่วงราจะเสจกเอาฟุตดีๆมาฝากนะคะ เรใช้ไม่ได้เลยนอนเพราะว่าเห็นแต่จมูกอยู่อย่างนี้เลยว่าเอาอีซี่ก่อนเนาะทุกคนคะตอนนี้อ๋อหมกกำลังใช้พลังเวมนม์ลในการเปิดนี่เขามีพลังเฮ้ยมันน่ากลัวเหมือนเราอยู่ในยานอวกาศก็คือนี่เลยหรอก็คือรู้สึกเหมือนอยู่ในยานอะแล้วมันก็จะมีเอเลี่ยนหัววายกลัว คนดูสิคือห้องมันแบบว่าเป็นแบบนี้คนจะเดินอี๋้อาโอเคไม่น่ากลัวแล้วโอเคไม่น่ากลัวแล้วเพราะมันมีไฟอ่ะใช้จาเงินให้หมดแล้วก็อย่าเหยียบสีแดงโอเคเหยียบสีเขียวเหยียบสีดำโอเคค่ะอันนี้ก็คือต้องกดอย่างเงี้ยหรอก โอ้นี่แค่วอลมาเนี่ยวันนี้นะคะเรามาออกกำลังกายวันนี้เหนื่อยมากแพ้วเรามีภาษาหังใจอ่ะโอ้เหนื่อยแล้วอะเย้เข็งมาก น้อ้าวโอ้งั้นละเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่าเมื่อกี้สรุปว่ากเปิดก็คือไฮมากแม่ชวนพี่หลิลพี่แอลมาแล้วใช่เดี๋ยววันหลังเราชวนพี่หลิลพี่แอลมาด้วยดีกว่าไปต่อไปกันเลยเราไปปีนเขาดีไหมอยากไปปีนเขาอ่ะโอเค Oh, อ๋อตรงนี้ห้ามอยู่โอ้ยากเกนี้ยหวาดแล้วจะต่อ เป็นแล้วหัวออมีหัม <c oughs> วมันห้ามลงพื้นใช่ผมงลงไปไหนแล้วเลยเพราะว่าผมไม่ไหวแล้วดู <c oughs> ตอนนี้นะคะหลังจากเราเดิไปสองค่ ไปไหนให้ยกว่านี้แม่มันยากไปป่ะมันลงก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ทีเนียวชีวิตคนเราไม่จําเป็นต้องชุนขนาดนี้ไป่จริงๆมันเป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลยทุกคนสําหรับการออกกําลังกายแล้วก็สนุกไปด้วยเราไปทำเค้กกันเลยได้แม่ก็อยากเลเกก่นเ <c oughs> <c oughs> กมหรอใช่สนุกด้วยเลยนะใช่อยากเล่นเกมมั่งจืดแถม วันนี้เรามาทำสีเทาช่องมากคุณจอาอลิเจอ <am> ร์เดี๋ยวเกมต่อไปเราจะไปใช้สกิลอะไรอีกสกิลหนึ่งเป็นการโยนโยนลูกบอลใช่ชื่อเกมว่าแพร r them up ถ้า<อ>ไม่ถึงเลเวลวสิจะไม่เลิกเล่นโอ้ยเออ,อ,อ,อหวัองดู not climb ยิง ม่หงอ่ะอางนี้ใจร้อนเดี๋ยวเลยเฮ้ยห่วงกันได้แล้ว เกก็เมื่อกี้พี่จะบอกว่าเลเวลสิบเมกี้ว่าเราต้องพัฒนาแต่เรากลับไปเลเวลหนึ่งเรายังไม่พัฒนมันไม่ช <that> really ี้ทางอัน <ther> นี้แหละทางเอาห่วงมั <that> ่นใจมากว่าเอาห่วงจะทำให้ถึงเลเวลสิบอาห่วงชอบใส่ชุดบาร์แล้วก็ยืนแล้วก็ยืนถ่ายรูปยืนในปั๊มเพราะฉันเอาห่วงถนัดบาร์แน่ๆเลยได้ได้ลองดูลองดูให้เร็วสักหน่อยชอบ From the oh. in front of you into fifteen green lit three, two, one. Game oh. begins. Good luck to you. Oh, yeah. ที่นี่ของเราเดี๋ยวเราจะไปทําเค้คกต่อแต่ว่าก่าอนที่จะไปทําเค้กรู้สึกอย่างไรกันที่นี่สนุกมากรู้สึกสว่ามันแบบว่าเป็นแบบสกิต่อของอยากเอชาชนะของเราเราเหนื่อยแล้วเราไปเติมพลังด้วยการกินของหวานก็คือเราจะไปทําเค้กเราก็จะกินเค้กกันนะคะไปกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงพีพีเบ a กิ้งสตูดิโอวันนี้เราจะมาแต่งหน้าแต่งหน้าเคกันหลังจากที่ไปแอดเวนเจอร์มาแล้วหอมมากอยากกินตอนนี้เลยโอเคค่ะเพื่อเป็นการสปอยทำอะไรอ่ะรอ้ลแล้ว อันนี้เือวางแผนจะทำอะไรกันมีบอกไม่บอกหรอกมันเป็นความลับ it's a secret อุ้ยชมพูแล้วอีกอันอยากได้ชมพูไม่เลยหัวเจ๊งไป <c oughs> เอาไงแพมสีนี้เลยเหรอได้ไหมน่ารักดีน่ารักดีไหมก็นนนะปกติทำอาหารเห่งทำม,มาม่าไดีค่ะไม่ห่งทำอาหารจริงๆที่บ้านเช่นสุกี้นี่แล้วก็อุด้งสปาเกตตี้แล้วก็ทำแล้วก็ข้าวหน้าเนื้อทำพาสต้าค่ะ พลัมมารี่หรอหาไล่จากด้านล่างขึ้นไปขึงด้านบนแล้วก็ด้านบนจะไล่ับๆในส่วนเรี้นอาเจนใช้ได้ใช่ไเคยมีคนทำเค้กเล็บไหมคะที่นี่อันนี้ของอาเจนอ้าวมันจเป็นชมพูเฮ้ยไปชมปูที่น่ารักนะเอาดีจริงเฮ้ยเสร็จแล้วหัวใจของเราแหวงด้วยขอแบบสปอยเค้กหนึ่งทีให้ฟังเลยป้ะว่าจะทาอะไร ขอนสปอ,อยสามพยานก็ได้เธือคนดูอยากรู้ขนขนเยอะดกฟันขนดกขนดกมีฟันขนดกฟูแฝงหมดเลยใช่เราจะไปปกติได้ยังไงมา อุ้ยมันน่ารักแล้วเงาะลงทำไมตังนี้ทำมไมนนไมัมนเ <c oughs> ยอะงเลยอ่ะก็แก้ของแผมนั่นแหละอันนี้ก็ะจะเป็นสิ่งในชีวิตก็ใช่พลิก <c oughs> <c oughs> ออกมาสิตาข้างในอ่ะ น้องก็น่ารักแล้วนะไม่น่ารักหรอนกมแล้วแหละมาทำอีหะไม่ไปช่เลยเหมือนแฮมบักเราชอบอะไรที่มันมีขนแบบตุ๊กตามีขนหรือว่าแบบคือมันก็น่ารักตอนมันมีขนเราก็เลยคิดว่าการที่เค้กเราจะมีขนเนี่ยมันอาจจะน่ารักขึ้นไม่ชื่อยังไม่ชื่อยังติดกว่านี้น้องแฮมอ้าวผงกาแมไงน้องแฮมอ๋อสีก็เหมือนแฮมเออได้น้องแฮมแฮมแฮม น้องแฮมน้องแฮมถูกมีมาสคอตนี้แบบไปแทมแทมอยู่ที่วีทีวีทุกคนอาจจะแ็นดูน้องแล้วก็เป็นตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นขนขนทุกคนอาจจะแบบทํางานอยู่แล้วก็มาเกาะน้องแล้วอุ้ยเติมพลังเสร็จแล้วกลับไปทํางานต่อได้ฝากไว้ในใจเป็นนะคะ ก็คือน้องแฮมของพวกเราน้องแฮมแฮมน้องแฮมแฮมน่ารักไหมน่ารักไหมคะน่าเหมือนแฮมไหมคะน่าเหมือนอาห่วงไหมคะเหมือนลูกครึ่งระหว่างแฮมกับอาห่วงน่ารักมากมากเป็นสีชมพูด้วยก็วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนเช้าแล้วก็ไปแอดเวนเจอร์มาแบบเราชอบมากเราสองคนชอบมากแต่ว่าวันนี้พลังเราน้อยแต่ก็ยังสนุกอยู่สนุกมากๆแล้วเราก็มาทาเค้กนะคะเค้กสนุกมาก เหมือนได้ใช้แบบ creativity ทั้งหมดออกมาโอเคเราจะไปกินกันก่อนใชหลังจากนี้เราก็พักเหนื่อยละเย่ไปแล้วทุกคนเหนื่อยมากก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ Green d o m the series ค่ะดูได้ทุกวันพฤหัสสองทุ่มตรงทาง VTV ค่ะทางแอปพลิเคชัน VTV หรือว่า w w w บ VTV. VIP ก็ได้แล้วก็อย่าลืมสมัคร VIP กันนะคะเพราะว่าถ้าเป็น VIP จะได้รับชมหนึ่งตอนล่วงหน้าก่อนใครลื วันนี้พวกเราก็ไปก่อนนะคะพาน้องแฮมไปดูซีรีส์กันนะคะ <c oughs>